กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเปิดสุภุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทแต่พี่น้องในตอนนี้ก็คือมาเอาผักอีหุ่มจ้าเนาะเราก็ได้พอกินอยู่นะจ้านี่ก็มาเลาะป่าในรอบ หลายเดือนพี่น้องจ้ามาหาเลาะป่า เอาผักอีหุ่มจ้า ป่ากับไผ่ใหม่บ่เลยพี่น้องเอ้ย จักสิดี ซ้ำได้แล้วจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า คุณพายอะไรนั่นคือ
ถุงย่าม
ถุงยามใช่ไหม ถุงยามปี 2024 ใช่ไหม
จะมา เดินทุดงแถวป่า
จ้าเอ้าเอ้าเอ้า เร็ว โยดีบอดีจังนั้นนั่นแหละ เกือบสมมติอันบ่ลูกออกนะเหรอ
จบไปแล้วหูเขา
เกือบจะได้หูได้ฮะ
เดินดูคนป่าพากันไป
เดินดงเดินป่าพี่น้องจ้ามาหาเอาผักอีหุ่มจ้าได้กะ ได้พอกินอยู่สำหรับทีมงานเนาะพี่น้องก็พอ คนละคำสองคำจ้า
จะเอามือสั่งเลย
จ้า
เธอเอาไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
เธอไม่กิน
ไม่
แต่จะไม่กินกับปนจักจัน
ยังอยู่บ่ตัวจักจั่นตัวนะ
โอ้ยใส่ตู้เย็นไว้ข้างนี้
กินตัวจักจั่นเมื่อคืนนี้ก็ยังบ่ได้เบิดเทื่อพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งป่าจ้าไผ่ใหม่จ้าเข้ามาหาจูดป่าผู้จูดก็จะแม่น จูดคักจูดแน่เนาะ จูดป่าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมันสิออกไข่อยู่บ่ปีนี้ แห้งแล้งซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย โห ป่าแห้งแล้งซะเหลือเกินพี่น้องจ้า ถือไผ่ใหม่จ้า
โอ้ย
เจอเจอเจอ
เจอ
เจอ
ฉันเห็นยอดผิดฉันขาด
ตอนนี้ก็คือ ย่างขึ้นที่จอดรถจะให้น้องๆเผารถให้พี่น้อง คือ
สบายดี
สบายดีจ้ากับสมมติได้ไรห
นีู่ฮาวาสีเฮ็ดหนังอดพิซซ่าคัก
พี่น้องเอ้ย แห้งแล้งซะเหลือเกิน
นี่คือป่าที่เฮาหาเห็ด
ป่าเฮ็ดได้พี่น้องปีนี้มันสิได้เฮ็ดอยู่บ่ขนาดนี้นะ สวัสดีจ้า
ว่าเขาว่าเห็ดโดยเฉพาะเจ้าบ่มาเขามาเอาก็ตั้ง
มันมีเนาะแถวนี้นะป้า
หันแล้วก็ยังว่ามันสิออกให้กินอยู่บ่ปีนี้นะ
ออกอยู่ออก
จะมี
หากบ่หลายเจ้า
ออก ทำไฟใหม่แหละ
มาอีกคักใหม่แน่พี่น้องเอ้ย
ปีได้กับปีหน้านี่ แต่ว่าปีที่แล้วนะเฮาบ่ได้มาได้ไก่นะนี่ได้เนาะเนี่ยเฮามีแต่ได้แถวใกล้นี่เฮ็ด ทางไก่ทางนี้น่ะไฟใหม่มันบ่ออก
แฟนเติร์ดพี่น้องเอ้ย
ทีนี้เฮาก็ไปหาเอาแม่นเพื่อนๆนั่นแหละ
เอาแม่กับบ่เฮ็ดบ่คาทางอีกแหละคาสิทางเฮ็ดเดินไปเลย บอนเฮ็ดออกหลายๆนะ มีแต่ทางเฮ็ดเฮือนไปเลย
ออกอยู่แผนจะพูดไป
มันมีอีกบ่ต้นผักอีหุ่มนี่ได้อีกซ้ำเก่า โอ้ยฮ้อนเด้บาด
เออ บ่ได้ย่างป่าเฮิงกะเมื่อยอยู่ได้เนาะ
ว้า
เนาะบัดกันนะ บัดใบไม้โป่งนะว่าใช่
ตอนนี้มันยังมีแต่ความแห้ง
ตอนนี้นะแห้งแล้งแห้งพี่น้องเอ้ย
อันนี้ตอนนี้มีแต่ความแห้งแล้งก่อนนะคะ
ใบไม้ร่นแล้วกับไฟไหม้ป่าอีก
พี่ชายนี่นั่นแห้งแล้งกับพักกับมะยางแล้วก็ไปหาซื้อพวกข้าวโคก ไปตายไปล้มกลับมา ทีนี้แล้วเขาก็จะมายางเบิ่งพันทุ่ม
ผักอีหุ่มก็ได้พอกินอยู่พี่น้องกกเดียว
ใจ มันแก่เสียดายเนาะ
ดีอยู่ได้มันยังอันล่มอยู่ตรงนั้นโอ้ยเสียดายได้ต้องปล่อยไว้แม่นะ
สูงเหี่ยวอันนี้เลย
สูงโพดพี่น้องเอ้ยผักอีหุ่มก็เอาจนบ่ได้
อันนี้พ่อแม่นว่าสายของเป็นพ่อแม่นเหรอ
แม่นบ่
แม่นบ่นะ
กกไปเออไปอีอันนั้น
เอาแม่นเนาะ
กกดู
ฮะ
กกดูแม่นบ่
เขาเคยรู้บ่ เดี๋ยวตามองเฮ็ดกัน
บ่อนเฮ็ดอันเผิ่ง
กับพวก
เอาไปกินกับหยังเด้ ลาบซีนเฮาก็บ่มี
มาใกล้กระป๋อมตัวเดียวนี่
<laughs> ก็อยู่
น่าโอ้ยจะกินแกงเห็ดดิ
เนาะ แต่บักติ้วอ่อนๆนี่ขึ้นนี่เฮ้ยนี่
เมื่อใดเมื่อคืนว่าเขา
เอาจี้เอามาแกงเฮ็ดในทงนะ
บ่ได้จี้อะไร
ขึ้นนี่
แกงเห็ดเฟืองมา
อายุ แกงอยู่
ไปเอาทางหน้าพุ่นเด้อบ่ได้อึดผักติ้วเออ
เอาจี้ เมื่อกี้แกงเฮ็ดบ่ แกงเห็ดละโงกที่บ้านน้อง
เอาเหรอ
อีแล้วเหรอ
ยังเหรอ
ยังถุงหนึ่ง
แล้วทำไมเธอไม่เอาผักติ้ว
จะเอาข้างนอก
เอาทางหน้าพุ่นก็ได้
มันสูงบ่
ย่านมันบ่มี
โอ้ยบ่ได้อึดกบผักติ้วโอ้ย
นั่นนะฮะก็ต้องโค้งเป็นพุ่น
โค้งก็ได้สั่งอันชาวบ้านดิ
<laughs> หมายความว่าใดบ่
เจ้า
กำลังย้ายลีลัวลีลายไปพี่น้องส่วนแม่นางก็คือไปจอบเบิ่งไก่ป่าจ้า
แก้ทางใด
<laughs> ทั้งหมดเลย ตั้งนางไป
น้ำนางกันไปน้ำนางกับมันประมาณ
นางต้องไปผู้เดียวนางจังมานคันไปหลายคนนี่บ่มาน
แต่นางหิวข้าวเปล่ามันเลย แล้วเขาจะได้ หมดเลยเนาะแค่นี้นะ
เบิดป่าเฮ็ดเฮา
ตั้งใจ
เพราะว่าอึดแนวจูดนะทราบว่าจุดมอยมาได้ทิ่ม
จะเก็บไปสูตรเด้ ห้วยไก่ยานนี่อันเดียวกันเนาะผิดป๊อกนั่นอยู่กัน
เป็นลามเลยเลยเนาะ
มาสูตรอะไรเนี่ยมองนี่
แปนเออเติร์ดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดสายน้ำ
เก็บรวมให้สบปี
เฮ็ดเข่งเฮ็ดเข่ง
ไป ย่างเรื่อยๆเมื่อยพี่น้องเอ้ย
นี่ไงเนี่ย
จังไปเบิ่งว่าเฮาได้ซ้ำใดพี่น้อง เนาะผักอีหุ่มเฮา
ง่ายฉันเนี่ย
กุ้งไม้นี่
โอ้นั่นนั่นเฮ้ยนั่น
กระป๋อมพี่น้องเห็นอยู่บ่จ้า
ก็ตาดิ่งแท้
นั่นในคุกมุก
กระป๋อมจ้าเนี่ย
ไป กระโดดเอา
กระโดดเอาไม่ไง
คัน
โดดเตียวรถ
ไปเฮ้ย
ก็คือเห็นคือคุณเจ้า
โอ้ยนั่น
โอ้ยนี่โอ้ย
เห็นมันนะครับม็อบ เสียได้อยู่ดิ
ขึ้นไปเฮ้ย เอาขึ้นไปกระโยมมันลงมา ฮะ
โอ้ทิวดูโอ้ ทิวเนี่ยเฮ้ย กระถุนละตุยอะนะ อันเดกันนั้น
มันบ่ตกลงมาบ่
เอาเบิ้ง
<laughs> พูดหิวพูดหิว <laughs> พูดหิว
โอ้
มันสิโตนแล้ว
มันก็งอกอยู่นะ
เฮ้ยนะเอาผ้านี่เอาไม้ตัวนั้นด้วยนะนั่นไม้ซื้อนั้นทางล่างตัวนั้นน้ำ
บ่เพราะว่า
เอาถือไว้ถือปากกันนะ
เอานะ
ถือดัง
<laughs> โอ้ยตัวไล่ไก่บ่เฮ้ย
มันแห้งขึ้นสูง
อย่าพาเฮ้ยให้อัน
โอ้ยมันขึ้นสูงละ
นี่มันสิโดน
คอยชื่อได้ปีที่แล้วน้ำคิ้วนั่นนี่แหละ ว่าก็ว่าเขาเป็นคนผิวบ่เป็นนะ
<laughs> เอากระป๋อมพี่น้องจ๊ะ
จะดีเลยเขาบอกเลย
โป๊ะเอาลูกนะ เออหาแล้วหาแล้วหาแล้วในงามนะแล้วเออโป๊ะเออแน่ลงแล้ว เห็นอยู่ เห็นอยู่
ข้าได้สีนั่งนะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ มันโป๊กลงระได
น้ำมันตายได้
เออมันทันตายบ่มัน
เห็นอยู่บ่พี่น้องเบิ่งซอยกันมึงดู เห็นอยู่บ่จ๊ะ ปลอมจ้ะ เห็นอยู่
ทุกกันเนาะ
มันจ้าอะไรบ่นะ เห็นอยู่เฮ้ย
มันปอกหันก็ปอกหนี
เออ
ปอกตัวนี้
ใช่แหละมันบ่ได้ตาย มันมาตายแต่มันปอก
มันปอกเฮ้ย
มันเปลี่ยนสี
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
สีไปนะ
หมายความว่าแนวใด
เห็นครับ โอ้ย
บ่เห็น
ไม่ได้กินมันก็ปอกก็มันนี่ ที่ไปที่ได้โต
พี่เด้พี่
เห็นอยู่บ่พี่น้องหากระป๋อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้อได้บ้าง
บ่เห็นซ้ำ
เฮ้ย
มันล่องหน
อ้าวกระป๋อมลองโหนกระเป็ดบ่พี่น้อง
กูอยู่นอกก็บ่ได้นี่
นี่มันปอกแต่ซองบ้อนนี่สันเห็นนะ
นี่ปอกตัวนี้แล้วนี่ มีได้
บ่ได้กับไปเฮ้ย เอาตัวใหม่ <laughs> บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ ผู้
ผู้
แห่งไปทางนาเฮา
<laughs>
นุกนุก
นุกบ่เฮ้ยนุกไปละบ่
ในกระเป๋า
หมูแลน อ๋อที่โตโดกะลีพี่น้องมะม่วงซีจ้า มะม่วงป่านะจ๊ะโอ้ยดกลีลอผู้ อักเสียแต่ว่ามันคิวพี่น้องเอ้ย
บ่ถามมันสูงกว่า
แต่ว่ามันอย่างหลายนะเฮ้ย พี่น้องเอ้ยมักม่วงป่าจ้าใครเคยเห็นนอ
เอาเส้นเลยทีนี้นะมะม่วงอันนี้กระโดก
เต้นให้นี่ ซีมนี่
โอ้
ระวังมันอย่างมันขาดตาเด้อเฮ้ย
เด้น่ะไม้ทั้งหลังจังโอ้
ไม่นะละตีนตัวนะเฮ้ย
โดกอันนี้เหรอ โอ้ดูสิจ้า
พูดสิ
เอาจักหน่วย
เออนั่นแหละปกโลด เอาไปซิบัดนี้
ย่างมัน
ย่างมันลายประกาศปากคืออย่างนี่ได้เฮ้ย
มีแต่ในลาย
ตักบ่ได้
กัดบ่ได้แล้วโตต้องเอาอ่อนผ่าได้เฮ้ย
เอา
ยังนน จะขึ้นฮอดไผนน
ใกล้ผู้เขาใกล้แม่ทำไมบ้านนี่
<laughs> ผู้เผารถหายพี่น้องเอ๋ยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
จะมีความสามารถบ่ค่อยจับกระป๋องในมือเปล่า
เอามาเบิ่งดูเฮ้ยอันพระกุมอีหุ่มสางคุ้ม มันได้ลวงลายสำหรับพี่น้อง มาเบิ่งจ้า นั่งมาแล้ว
มะม่วงป่า
พอดีแล้วขี่พื้นไปพูเลย
พี่น้องเคยกินบ่มะม่วงป่า
ป่าเจ้ามาเบิ่งดูนน
มะม่วงสูง
นุน เจ้ามาเบิ่งดู พระกุมอีหุ่มสางคุ้มนะ เป็นไงเฮ้ย
ไปขอบเบิ่งดูขอบคุณ
จ้า เนี่ยพี่น้อง ก็ได้อยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ
กำลังว่า
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ถามมันดิบสมแห้ง
เอาสิแกน
ปุ่นพี่น้องเฮ็ดไว้สวยอยู่
แก่แล้วบ่ได้
บ่
ทำไมเอาแค่นี้ฉันไม่ได้ชอบแค่นี้
เอาเหรอ
คือ เขากินในเรื่องผักอีหุ่มนี่นี่คือผักหวาน
อันนี้คือผักหวานจะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องผักหวานก็ได้ จ้า
วะมันไม่หืดนะผักหุ่มผักอีหุ่มบ่หืด
จ้า ไปพี่น้องเฮาก็สิมือกันแล้วแหละพี่น้องจ้าเนาะ
ลูกไม่นาง
พ่อแม่นางก็ถ่ายอยู่เทิงพุ่นละจ้าเอาไปเฮ้ยเมียนไปมือจ้าบายจ้าขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสนิทก็แล้วกันพี่น้องจ้า <laughs> จ้า เนาะไปแล้วพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า